มาเด็กครับบอสอะไรอะอะไรจะขับม้าชนกันเหรอมาเด็กมาเด็กใครร่วงก่อนแพ้ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคครับวันนี้ช่องนี้เกมเราจะมาเล่นเกม Samurai Warrior 4 ในเนื้อเรื่องของโอทานิ โยชิสึกุ ไปด่านสุดท้ายแล้วนะครับศึกเซคิงาฮาระ ศึกตัดสินแผ่นดิน
三成は
ด้วยความช่วยเหลือของโยชิสึกุมิซึนาริ
義継の助力によりなんとか忍城を攻略。
สามารถยึดปราสาทโอชิได้
秀吉も
ฮิเดโยชิก็ยึดปราสาทโอดาวาระและทำให้สันติภาพมาสู่แผ่นดินอีกครั้ง
小田原城を攻め落とし、天下は平定された。だが
อย่างไรก็ตามโยชิสึกุ
義継は次の動乱も予感していた。
เชื่อมั่นว่า มันจะเกิดความวุ่นวายอีกครั้งนะครับ
秀吉亡き後、
คนที่ติดตามฮิเดโยชิก็
あの男が黙っているはずはないと。
ไม่นิ่งเฉย
やがて秀吉が死ぬと、
ในที่สุดหลังจากการเสียชีวิตของฮิเดโยชิ
義継の予感は的中する。
ลางสังหรณ์ของโยชิสึกุ ก็เป็นความจริง
徳川家康が
เมื่อเอยาสึคอยกดดันโทโยโทมิอยู่
徐々に豊臣政権を圧迫し始めたのである。
ด้วยความมุ่งมั่นที่จะปกป้องดินแดนของฮิเดโยชิ
三成は秀吉より託された世を守るべく挙兵。
ที่ทิ้งเอาไว้ให้นะครับมิซึนาริจึงยกกองทัพของตนเพื่อบุก
老練な家康に乗せられた形となった。
เพื่อหยุดยั้งเอยาสึ
家康の恐ろしさを知る義継は
โยชิสึกุรู้ถึงพลังของเอยาสึ
三成を制止したが、
เขาพยายามจะหยุดมิซึนาริแต่มิตรภาพของเขา
最後は友情にほだされ、三成の軍勢に加わる。
ก็ทำให้เขาเข้าไปสู่กองทัพของมิซึนาริ
決戦前日、
วันก่อนศึกสุดท้ายโยชิสึกุเตรียมกลยุทธ์และร่วมมือกับนักยุทธศาสตร์ชิมะซาคอน
義継は軍師島左近と共に必勝の策を描く。関ヶ原の地で
เพื่อชัยชนะของเขา
かけがえのない友を勝たせるために。
ในศึกเซคิงาฮาระ เพื่อชัยชนะของเพื่อน สามคนเรา จะร่วมสู้ไปด้วยกัน
盟友の将、
กระแสแห่งโชคชะตา
関ヶ原の戦い。
การต่อสู้ที่เซคิงาฮาระ สงครามเซคิงาฮาระนะครับ สงครามปิดท้ายยุคสมัยเซ็นโกคุนะครับ จริงๆสงครามสุดท้ายนะที่ปราสาทโอซาก้านะครับ
どうです、この布陣。
ท่านคิดว่าจัดกองทัพแบบนี้ดีไหม
なかなかのもんでしょう。
ข้าว่าน่าประทับใจนะ
さすがは島左近。
สมแล้วล่ะนะชิมะซาคอน
三成はいい軍師を手に入れた。
มิซึริพบนักยุทธศาสตร์ที่มีความสามารถจริงๆท่าน
お褒めに預かり光栄です。
ให้เกียรติเข้ามากเกินไปแล้ว
この布陣なら
กลยุทธ์แบบนี้จะนำชัยชนะมา
普通は勝てる。だが
แต่ถ้า เอา
金が
เปลี่ยนฝั่งละ
無窮。金を中な
หมายถึงโคบายากาวะฮิเดอากิเหรอ
秀康。
あの者が寝返れば
หากเขาเพียงพล้ำต่อศัตรูภูเขามาสึ
松尾山と1万5千の兵が敵の身に。
และกองทัพนับหมื่น ของเราจะตกอยู่ในอันตราย
どうします？
ท่านจะเสนออะไร
俺は松尾山の麓に陣取る。
ข้าจะประจำอยู่ที่เชิงเขามัตสึโอะ
秀明に睨みを利かせ、
จะคอยจับตาดูฮิเดอากะอย่างใกล้ชิด
お前は三成のそばで
เจ้าเขาอยู่เคียงข้างมิซึนาริปกป้องเขาไว้นะ
あの男を守って。
ท่านโยชิสึกุ
義継さん、あんた
อะไรกันคือแรงจูงใจต่อความภักดีของท่านต่อนายท่านของเรานะ
どうしてそこまで友が？
昔、
มิซึนาริเนี่ย
俺は三成に、
คอยช่วยชีวิตข้าไว้นะ
奴は自らの命を顧みず、
เขาเสี่ยงชีวิตช่วยข้าครั้งแล้วครั้งเล่า
何度も俺を救おうとした。
ฉากนี้ไม่เคยเห็นเลย
どうしようもなく甘い男だ。
เขาอ่อนโยนและก็จิตใจดี แต่ครั้งหนึ่งเขาเคยฝันถึงดินแดนที่ปกครองโดยท่านฮิเดโยชิ
三成が秀吉様の天下を夢見た。俺は
ส่วนข้า ก็เฝ้าถึงดินแดนที่ปกครองโดยเขา
奴の天下を見てみたい。義継様、
ท่านโยชิสึกุ
今度は俺が
ถึงคราวข้าจะต้องช่วยเขาบ้างแล้ว
救う番だ。
มันจะสำเร็จแน่แหละ
時の流れには逆らえ。
โอเค ตัวนี้ตันแล้วเล่นซาคอนแล้วกันนะครับ ผมขอไปอัพอาวุธแป๊บหนึ่งนะครับ
いらっしゃいま
มา
せ。珍しい。
เหมา
毎度ありがとうございます。
โอเค อาวุธเรา จัดไปโจมตีแม็กแล้วนะครับ31แล้วก็ชิมาซาคอนอยู่ไหนเดี๋ยวละ อ่ะ โอเคโจมตี50ฮะเอาตังค์ไม่พอ ถ้าโถ แล้วนี่อัพได้ไหมเนี่ย skill เนี่ยต้องใช้ตังค์ปะฟะ โอ้โหเกลือโอ้โหได้แต่สีเหลืองเฮ้ยนี่ไงได้แล้วโอเค จะจบอยู่แล้วเพิ่งจะมาได้สีแดง ไปเรื่อยๆครับมี20กว่าอันครับ รอมานานแล้วเว้ย นี่ ฝั่งนี้ล่ะยังไม่ได้ไม่เป็นไรฝั่งนี้ยังได้อยู่ ลุยโลดหมด สีฟ้าก็ได้ สีฟ้าก็ได้ หมด โอเคลุยเลย
ありがとうございました。
อะไรก็ตกก็ตายบัตตา มีรูปหน้ายิ้มด้วยไปกับซาคอนแล้วกัน หรือมิสริเอาไม่เอาซาคอนแล้วกัน
俺の軍略披露しましょう。
จัดไป ศึกสุดท้ายแล้ว ดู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  skill อ๋อโอเคตีแรงขึ้นนะครับ ตัวนี้ล่ะ จัดโอเค พร้อมลุยรถ นะ เพลงมันบ่งบอกความเศร้าอยู่นะ อันนี้ปืนของโทคุงาวะนะครับ คือเราเสียเปรียบยับเยินเลยอันนี้ก็ธงปีศาจของอิชิดะมิซึริ
この戦
มา
必ず勝つ。
เฮียจ้า ลุยแนวหน้าเว้ย หลบไปหลบไปอะไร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 
ならばそのお前の志のまま
เอาแน่เอาแน่กันได้อยู่เหรอกันให้อยู่แล้วกันละเฟ่เว้ย
西軍の有利
โอ้ยจ้า
東軍
ยังอีก
小早
เรียบร้อย1 นาที2 นาที
来たの時は
ได้เลยเอา มา
流れに乗った
บุกแนวหน้าเลยฉันอะคนจริง ฉันอะคนจริง มาไอ้พวกบ้าบอ โอ้ย เอาจัดไปอย่า
下手に動くことはできん。
三成の采配に従わない。
ยังไม่ตาย โอ้ยอะไรวะ โอ้ย
我ら家康に
โอเค
西軍の圧倒的有利を見せつけ。
มาแทงไม่เลิกไอ้พวกบ้านี่ ตีอยู่ได้ ตีอยู่นั่นแหละเฟ้ย
その武勇、あやかりたい。
เอาได้เอาได้
西軍の戦力を削ることはできた。
เอามาเข้ามา
そろそろ家康が仕掛けてくるものだ。
ฮะ ประตูยังไม่เปิดนะ
俺も答えない。
ไปตรงนี้ก็ได้ หลบไป มาเกะกะขวางทางฉัน
前線に飛び出したりしないでくださいよ。
กระทืบมัน
東軍増援に推
อย่า
西軍を押し戻して。
มา ลุยเลย จัดไปบัฟอะไรได้บัฟไปก่อนแล้วกัน เนี่ยเรียบร้อย
三成。
เปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ
これ以上
อะไรเราอะไรเราอะไรเราอะไรอะไรเรา ทหาร
誰か救いに行ってくれ。
เปิดยัง มันเปิดทางไหนวะน่ะ
増援を封じる役を仰せつかったものの、
โอ้โหต้องให้ซาคอนจัดการ
敵に阻まれて進軍できぬ。
โถ่เว้ย มา แล้วไม่ฆ่ามันละครับยืนบื้อทำไมล่ะครับ เรียบร้อย
お見事にございますな。
ลุย มาเลย
三成は誰も失わぬ勝利を目指している。
บุกเข้าไปในกลางสนามรบ ฉันมาแล้ว
そうだ。
มาทุ่งเซคิงฮาระ ศึกครั้งนี้ต้องเป็นของเรา
大谷勢が麓に陣取って
อะไรเราอะไรอะไรอะไรอะ
疑われる
อะไรอะอะไรอะครับอะไรอะครับโอ้ยโอ้แทกมาได้
できる。
โอ้ยไอ้บ้าไอ้โล่เข้าไว้ป้องกันไม่ได้เอาไว้กระแทกเข้าใจ เอาอย่าอย่าจ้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 า มา กูกดทุกอย่างแล้วเอา อีกตัวเดียว เอาอีกสองนี่หว่า ใครวะใครมัน เนี่ย มาแล้วเหรอกำลังเสริม ยิงหนับหนุน โดนยิงไม่เลิกเลย เฮ้ยขอเล่นบ้าง อย่า ปัดโถไปไหนเล่า ไปไหนฮะ แล้วมันหายไปไหนวะ มันอยู่ทางนี้ ว่าแล้วต้องมาอยู่ข้างหลัง เอาไว้ เก็บเป็นตัวชูชงก่อนโอ้ยโอ้ย ตรงนี้ก็จะง่ายขึ้น
味方を敗走させずに。
เรียบร้อยทีนี้แล้วก็ไถสบายละ ยิงอยู่นั่นแหละยิงอยู่นั่นแหละยิงอยู่ได้ยิงอยู่นั่นแหละมาเลยมาเลยมาเลยมาแล้ว ไถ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  โอ้ยอะไรวะ โอ้ยโดนขัง มาอยู่อะไรตรงนี้ฟะเฮ้ย เนี่ย แหมุง ฟ้าผ่า ไม่ตายเหรอ
お前さえ
เรียกทำไม
西軍は骨抜きとなる。
ไหน ไหนจะสู้กับฉันจริงๆเหรอ
この上命を惜しむつもりもないが、
สุดท้ายแล้ว นาย
三成を勝利に導け。
ก็อยู่ฝั่งนู้นอย่างนั้นเหรอ
俺はお前に打たれてやれない。
มา
死力を尽くす。
อย่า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  โถ่เอ้ย
よしすぐ
เปิดประตูเลย ไม่เปิดใช่ไหม
勝負は預ける。
ไม่เปิดใช่
まだ死ぬなよ。
โดนนี่เนี่ย
これが流れだ。
มันไม่เปิดอ่ะเปิดได้
東軍はまだ兵力を温存している。
เร็วเข้าโอ้ยโดนจนได้
心してかかりましょう。
โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งไถ โอเค
また増援が現れた。
มันไม่เปิดอ่ะเปิดดิเว้ย โอ้ย
流れを確実に引き寄せている。
มันอยู่ในที่ที่ มีแต่ระเบิดเปิด เร็วแน่ ฮัดโอ้ย แล้วกูมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง ช่วย ช่วยก่อนช่วยเพื่อนก่อน ไว้พามันออกมา มันต้องฆ่ามันไม่งั้นประตูไม้เปิด ทางนู้น บ้าจริงเดี๋ยว ช่วยฉันด้วยปล่อยมันตายไปก่อน <laughs> โทษทีพอดีแม่ทัพเรากำลังตกอยู่ในอันตราย ไม่ใช่แม่ทัพ อะไรนะ นักวางกลยุทธ์นะ มันสมองของทีม เฮ้ วิ เอาให้สุดอ้าวหาย มันอยู่ข้างหลังทำไมครับ ฮะ สับหัวไม่โดนมันหลบได้ เก่งแน่เอา เก่งนักเหรอ โอเคเปิดสักที ไปนู่นเลย นั่นแหละเดี๋ยวตรงนี้เคลียร์ให้ มา รออยู่นานแล้วสินะ ว่าไง ฉันยังไม่ตายง่ายๆหรอกเฟ้ย วันนี้ไม่ใช่ที่ตายของฉัน หลบไปให้พ้น เรียบร้อย เฮ้ย
三成。
มิสซินาเลย
まったく
ตัวนี้ยังไม่เปิด
仕方のないやつだ。
ต้องอ้อม โอ้ย โอเค อยู่ในสภาพนี้ ขับม้าไม่ได้อะ เฮ้ยของทองด้วย
片付いたな。
มาแล้ว
戦力がだいぶ減ってしまう。
ลงไป มา ออกไปก่อน รอประเดี๋ยวหนึ่งกำลังไป ตามมาติดๆเย่
本当の意味でそれを唱える
มาแล้วมิเชียเลยบุกไปเลย
島津と毛利を落とす必要があるが、
เดี๋ยวจะตามโอ้ย ตกใจหมด
西軍の
ไปช่วยซาคอนก่อน
まだ衰えない。
มาทีนี้ก็กระจอกกันหมดแล้ว เข้ามาเข้ามา ไป อีนา อินนาวมาสะ ยา น่าจะเป็นตัวลูกนะตัวแม่น่าจะไม่มา ยา นั่นแหละฝากจัดการด้วยตรงนี้เคลียร์ตรงนี้ก่อนนะเคลียร์ตรงนี้
毛利が良きように
สักครู่นะ
周辺の敵を除いて決めやすくしてやるか。
โอเค เมื่อกี้ฆ่าเพื่อนโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอยู่ดีๆเก่งขึ้นมาสักงั้น อยู่ดีๆก็เก่งขึ้นมาสักงั้นนะ เอาไป ครึ่งหลอด ยังอีกเหรอ เรียบร้อยชนะ ไว้ มา ลงมาลงมาสี่จตุรเทพอะ กันไม่อยู่หรอกเว้ยใหญ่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  เนี่ย เอาไป ไม่โดน โถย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 เย้ยเย้ยเย้ยเฮ้ยเออ เออเออ เออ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  เอาได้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  จะเดินไปเดินมาทำไมวะซาคอน แค่นั้นแหละมันเดินกลับมาอีก
打ち取った。
อะไรของมัน ยืมมาหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันจะสานต่อเอง จะไปไหนกันล่ะครับเฮ้ วิ่งไปไหนกันล่ะครับ วิ่งไปไหนกัน มาคุยกันก่อนเด้มาคุยกันก่อนเด้มาคุยกันก่อนเด้ เอายังเอายังพร้อมยัง เบิกเนตรเรียบร้อยลุยโลดย่าฮ่า เออเออเออตายซะเรียบร้อยเกลี้ยง นะใครต่อไป ใครต่อไปดีอ่ะยืนกอดอกด้วย ทำไมมันวิ่งเลยวะซาคอน ไปไงวะนั่นน่ะ มาโอเค ไปยังไงน่ะ ตรงนู้นน่ะ ไหนลองดูดิ ไปได้ไหม ไปได้ไหมฮะ อุ้ยอะไรฟ้าโอ้ย อุ้ย ไปไหนละไอ้บ้าเร็วนักเร็วนักไปไหนเราเอาอยู่นี่ โอ้โหไม่มีสตันด้วยอย่างโหด อย่างโหดโหดนักโหดนัก ตายซะ โอเคโอ้ยหลบไป ช่วยมาช่วยเอา ตาย เอาไป เอาได้เอาได้เอาได้มาพอเรามาช่วยปุ๊บมันวิ่งหนีไปเลยบ้า โอเค มาพรรคพวกของข้าเอ๋ย นิโยมาสะกับมาซาโนริ ยา โอ้โหยังโหดยังโหด โอ้โอ้โอ้ตายตายตาย
手を差し伸べ続けない。
แป๊บหนึ่ง โอ้โหโอ้โหไม่ให้กูพักเลยใช่ไหม เอาไปกิน แย่ ตีมา เลือดไปลดเลย มีเกาะชั่วคราว แย่ เอาไปกิน แย่ เฮ้ย ถอยไป โอเคตัวใครอยู่3ตัว มา มาโอ้ย เดี๋ยวโอ้ยยาหลบได้มาเนี่ยมาแน่ เรียบร้อยข้าเก่งใช่ไหมล่ะโมริมาเหรอ ไหน โอ้โหมันตียับแบบไม่มีพัก ดาบมึงรัวจังเลยนะ หืม หืม หืมหืมหืม อืมอืมอืม เย้ มันกันได้ยังไง
もはや小細工は無用。総攻め
เออ แน่จริงออกมาเด้ แน่จริงออกมาเด้ครับ เออ เออเออ พุ่งเซคิงอะฮะละอ้าวปาประตูประดา เฮ้ยยิงไปไหนน่ะ ทางไหนวะโอเค มาแล้ว
忠勝を動かしたか。
ฮอนดาทาราคัส เออมาไฟมันเปี่ยมเว้ย ไฟมันเปี่ยมมันเปี่ยมไฟเนี่ย เออเออเออล่วงล่วง ตายตายตายเนี่ยโดนยิงบ้างเป็นไงรู้สึกยังไง รู้สึกยังไงฮะ เออเออเออ เออเออมาอีกเหรอ เอองั้นนายไปจัดการตรงนู้น เดี๋ยวทาราคัตสึฉันลุยเองอย่า เออ เออเออแล้วดิ่งมาหากูเลยนะ ดิ่งมาทางนี้เลยนะอุตส่าห์จะให้ เพื่อนนายก็เคลียร์กันเอาเองสิเฟ้ย มันอึดแท้เฮ้ยอย่ามาเกะกะเออเอ้ยเอ้ยเอ้ย ยืมมาหน่อยจะตายแล้วขอเก็บเลือดแป๊บ อ่ะเออได้แล้ว โอเคมา ทางนี้เพื่อน ทางนั้นไม่เกี่ยว กูอยู่ทางนี้สนใจกูดิสนใจดิสนใจดิสนใจดิ ไปไหนละไปนู่นเลยปะ นั่นแหละเออเดี๋ยวตามไปเคลียร์ตรงนี้ก่อน ขอเวลาสักเดี๋ยวเคลียร์เรื่องส่วนตัวสักครู่ เออ เอาไป อย่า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  เนี่ย ละไป
躍起になるぞ。
เออ เออเออ ฟ้าผ่าเรียบร้อยลาก่อนเพื่อนข้า
生きて戻るさ。
โอเค ศัตรูมันเยอะมาก มาเด็กครับบอสอะไรอะอะไรจะขับม้าชนกันเหรอมาเด็มาเด็เออใครล่วงก่อนแพ้ฮ่าฮ่าฮ่าเออเออ เออ เออ เดี๋ยวทำไมมันมี3ตัวเลยล่ะ อ้าวแล้วกูไปขึ้นม้าใครมานะ มา เออรักเจ้านายเหรออ้าว mission fail อีกอะไรวะ ดูไม่ทัน เออเออเออ จ้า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  เออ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  ทำไม่ทันเหรอเมื่อกี้เนี่ย ช่างมันมาจัดการบอสได้ก็จบแล้ว เอยาวซื้อ เออเออเออ เดี๋ยวเคลียร์เอง ไป
こりゃちょいと祭りましたかね。
เพื่อนเรารอดหมด เดี๋ยวพอตัด cutscene ปุ๊บมึงก็ตายกันเกลี้ยงเลย
ここまで。やむを得ぬ。
ข้ารู้ว่าสิ่งใดคือสิ่งที่
引くぞ。
ต่อต้านถอยก่อนงาถอยล่ะ เยยสึ
逃がさぬ。
ข้าจะไม่ยอมให้หนีหรอกโยชิสกุ
義継、深追いはするな。
อย่าประมาทนะ
必ず無事で帰ってこい。
เจ้าต้อง มีชีวิตกลับมาให้ได้นะ ได้เลย ฉันจะมีชีวิตกลับไป หรือเปล่า เฟล โถ่เอ้ย เวลตันแล้วครับ หน้าม้าทอง4 ดาวเอาไว้อัพ เกรด โอเคมาดูฉากจบกัน หลับแล้วเนี่ย
申し上げません。
รายงานครับ
東軍の一部が
บางหน่วยของกองทัพเรายอมจำนนแล้วขอรับมาชนะเหรอเนี่ย
降伏してまいりました。
พันธมิตรของเราส่ง คนมารายงานเพื่อประกาศชัยชนะครับ
大谷義継様ご到着でございます。
ท่านโอทานิโยชิสกุมาขอเข้าพบเฮ้ยกลับมาแล้วเฟ้ย
勝利の立役者が
วีรบุรุษของเรากลับมาแล้ว
帰ってきましたな。
นะ โคตรเท่ผีไปเนี่ย
ただいま、三成。
ข้ากลับมาแล้วมิซึนาริ
おかえり、
ยินดีต้อนรับกับ
義継。
โยชิสกุ คืออะไร ภาพในความทรงจำเงี้ยเหรอตื่นมาแล้วแบบ <laughs> ไอเราก็นึกว่าเป็นแค่ภาพความคิดแล้วมีจอไม่ใช่ กลับมาจริงๆโอเคครับ ในเรื่องของโอทานิโยชิสกุก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเขาเป็นนักวางกลยุทธ์ที่มีฝีมืออีกคนหนึ่งนะครับที่คอยติดตามฮิเดโยชิแล้วก็มิซึนารินะครับจนกระทั่งฮิเดโยชิตายไปก็ติดตามมิซึนาริต่อไปนะครับแล้วเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีของมิซึนาริคอยให้คำแนะนำที่ดีต่อเขานะครับซึ่งมิซึนาริก็จะเป็นคนอ่อนโยนนะส่วนเราเป็นคนเด็ดขาดครับเราจะมุ่งหน้าต่อไปนะครับไม่ว่าจะต้องทิ้งอะไรก็ตามนะครับนั่นคือสิ่งที่เขาเฝ้าบอกมิซึนารินะครับแต่มิซึนาริมันไม่ยอมฟังนะครับมันจะเอาเพื่อนไปด้วยนะครับ ก็คือจะช่วยเพื่อนนั่นแหละ ส่วนเราก็ ยังไม่ต้องมาช่วยฉันขอแค่นายรอดแค่นั้นฉันก็พอใจแล้วประมาณนั้นนะครับ คนที่ชื่อโอทานิโยชิสกุนะครับโอเคก็ จบไปแล้วโอเคครับงั้นพาร์ทนี้ขอจบที่เราเลยในช่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย